สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าที่นี่คือตำนานแห่งมีดหมอที่เลื่องชื่อนะครับผมระดับประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับจะเป็นมีดลักษณะเหมือนสามกษัตริย์นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์สักหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อท่านเนี่ยจะเป็นสีขาวสวยมากเลยนะครับ บริเวณด้านข้างก็จะเป็นพระคาถาบูชานะครับจะเป็นรูปของหลวงพ่อเดิมแบบใหญ่ๆเลยอยู่ด้านข้างนะครับเนาะ ถัดไปบริเวณตรงนู้นนะครับจะเป็นถนนคนเดินนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นวัดหนองโพที่หลายๆคนเนี่ยอยากเข้ามาสักการะบูชาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับถ้าใครไปสายมีดหมอเนี่ย ก็ไม่ควรพลาดเลยครับ นะต้องมานะครับเนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไปดู ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับน่าจะมีมีดหมอวัตถุมงคลนะครับให้เราได้ดูกันแน่ๆเลย เหมือนจะต้องมีการซื้อตั๋วด้วยนะครับผมเพื่อเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับเนาะซึ่ง การซื้อตั๋วเนี่ยก็ถือว่าได้ช่วยเหลือทางวัดนะครับให้มีเงินในการทำนุบำรุงวัดแล้วก็ในการดูแลนะเกี่ยวกับ วัตถุที่สร้างขึ้นมาทุกอย่างต้องใช้เงินนะครับในสมัยนี้เนาะนะครับ โอเคเมื่อเราซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในครับของพิพิธภัณฑ์นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมเราได้ตั๋วไปที่เรียบร้อยนะครับเจนเฮ้ยใส่ว่าถุงสวยอะ <laughs> คือทำไม
ใส่กระโปรงใส่กระโปรงมาวันนี้
ใส่กระโปรงมานะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะถอดรองเท้าไปด้านนอกนะ
เชิญทางด้านในนะคะ
ตาคีประชาสรรค์ โอเคครับ
เชิญค่ะเรียนเชิญ
เข้ามาด้านในพิพิธภัณฑ์นะครับเราจะได้พบกับมัคคุเทศก์น้อยที่เก่งมากๆเลยนะครับแนะนำในทุกๆอย่างที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้ได้อย่างดีเลยนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีการเก็บตัวอย่างของวัตถุโบราณหรือแม้กระทั่งถ้วยชามในสมัยก่อนนะครับซึ่งหาได้ยากมากๆณดินแดนแห่งวัดหนองโพเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วมีวัฒนธรรมแล้วก็มีการใช้อาวุธมาตั้งแต่ในสมัยก่อนนะครับจะมีเครื่องโบราณต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับไม่แปลกใจที่มีดหมอของท่านเนี่ยประกอบไปด้วยวัตถุแร่ธาตุหายากมากๆนะครับ เข้ามาด้านในอีกนิดนึงเนี่ยจะพบว่าตรงนี้เนี่ยมีการจัดได้สวยมากๆไม่เหมือนวัดเลยนะครับเหมือนพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมอีกที่หนึ่งเลยนะครับตรงนี้จะเป็นรูปปั้นของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับหรือว่าเสด็จเตี่ยนั่นเองนะครับโอ้เหมือนมากเลยนะทีนี้เนี่ยด้านในนอกจากจะมีพวกของหายากต่างๆแล้วนะครับเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆเนี่ยก็มีนะครับเป็นของที่ไม่เคยเห็นนะครับเนาะและตรงนี้จะเป็นรูปผู้ครองวัดหนองโพก็คือเจ้าอาวาสนะครับแต่ละยุคของวัดหนองโพนะซึ่งทำออกมาได้แบบวิจิตรศิลป์มากๆตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับคือเป็นการบรรยายพูดถึงวิถีชีวิตของคนชุมชนตรงนี้นั่นเองนะครับถัดมาอีกหน่อยเนี่ยจะเป็นรูปของหลวงพ่อเดิมนะครับในอริยบทต่างๆว่าในสมัยก่อนเนี่ยท่านอยู่ยังไงกินยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นยอดฉัตรที่ท่านเอาทำไว้เป็นตัวอย่างให้กับวัดต่างๆนั่นเองนะครับ คุ้มค่ามากๆครับเข้ามาด้านในนี้แล้วก็ผมรู้สึกประทับใจตรงนี้มากๆเพราะว่าโอ้โหรู้สึกขนลุกเลยนะเดินเข้ามาเจอมุมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับวัดหนองโพในมุมของหลวงพ่อเดิมตรงนี้นะครับผมก็เลยมากราบสักการะนะครับและที่สำคัญกว่าก็คือนี่เลยครับผมเรื่องชื่อระดับประเทศนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมครับมียันจักรนารายณ์ยันนาคสมพงษ์นะครับยันกนกน่องสิงห์และแม่เสมาเต็มใบนี่คือตำนานมีดหมอที่เขานำไป ใช้กันในปัจจุบันและโด่งดังมีประสบการณ์ดีๆนะครับเนี่ยนะหลายเกจิอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็สร้างมีดตามตำราของท่านเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าตรงนี้คือแหล่งกำเนิดมีดแบบ สายของหลวงพ่อเดิมเลยก็ว่าได้นะครับนี่เป็นส่วนของมีดนะครับที่มีการแยกออกมาแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจจะศึกษาสะสมมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยสามารถเข้ามาดูของแท้ตรงนี้ได้นะครับแล้วเราจะได้มั่นใจมากขึ้นในการเราเล่นมีดหรือว่าการสะสมนะครับดูเนื้อดูความเก่าดูประวัติศาสตร์นะครับดูองค์ประกอบวัตถุมงคลของสะสมของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับมาศึกษาที่นี่ได้นะครับจะได้มีความกระจ่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่จะเป็นมีดควานช้างเนาะแต่เดิมก็คือหลวงพ่อท่านเนี่ยจะทำไว้ให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่เข้าไปตัดไม้ในป่าเพื่อมาทำวัดนะครับในสมัยก่อนป่ามันรกมากแล้วก็จะมีของลี้ลับเยอะนะครับก็เอาไว้แก้กันนะครับเนาะนี่ก็จะเป็น มีดที่ทำจากด้ามงากำจัดนะครับ มีทุกไซส์เลยนะเราได้เห็นแบบมีดของหลวงพ่อแท้ๆจริงๆนะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นมุมที่ใช้ในการศึกษาได้นั่นเองนะครับ ถัดมาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องตำราโบราณ ตรงนี้คือแหล่งกำเนิดความรู้ในการทำวัตถุมงคลหรือแม้กระทั่งการสืบทอดนะฮะตำราโบราณการเขียนเลขยันต์ต่างๆนะครับหรือว่าการทำสมุนไพรตามในตำราสมัยโบราณเนี่ยตรงนี้จะมีแบบโอ้โหเยอะมากนะครับให้ศึกษานะครับเนาะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์ก็คือจะเป็น อริยบทของหลวงพ่อเดิมนะครับที่มีการปรุงยาปรุงสมุนไพรหรือว่าทำมีดนะครับผมก็จะมีให้เห็นกันแบบเหมือนเรียลไทม์เหมือนของจริงเลยนั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับในพิพิธภัณฑ์นะครับ
ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมหลังจากที่เข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ได้ทราบข้อมูลแบบเยอะแยะมากนะครับใครที่เป็นสายมีดหมอวัตถุมงคลนะครับผมอยากจะมาศึกษาแบบ ได้รู้ว่าของแท้เป็นยังไงนะของจริงเป็นยังไงนะครับสามารถที่จะมาศึกษาที่นี่ได้นะครับมีครบหมดทั้งประวัติมีตำรานะครับหรือแม้กระทั่งการเขียนเลขยันต์ต่างๆนะอะไรคือเขามีให้ดูหมดเลยนะครับก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสในครั้งหน้าผมจะมาถ่ายทำในวัดอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนหรือวัดห้วยด้วนนะครับผมอยู่ใกล้ๆละแวกนี้นะครับไปถ่ายให้ได้โอเคนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับประสบความสำเร็จนะครับผมและขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ